はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัวตลาดของเกมนี้ หรือก็คือ My Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งในฝั่ง Server Global จะเรียกว่า Personal Shop นะ ซึ่งในเรื่องของตัว My Shop นะครับ ในคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับอาการปลดล็อกอาเงื่อนไขการตั้งของขาย แล้วก็อาการปลดล็อกออปชันเสริมอื่นๆกันด้วยนะครับ โอเค ก็เริ่มจากเรื่องแรกกันก่อน ก็คือจะเป็นการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัวตลาดออกมานะครับ ซึ่งการปลดล็อกที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นการทำในเรื่องเกี่ยวกับตัว main task หรือก็คือเป็นอ่า story หลักของตัวเกมนั่นเองนะครับ คือถ้าหากว่าเราเล่นด้วยกับตัวเนื้อเรื่องเนี่ยมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึงบทที่เป็นไอนะ Resolve ก็คือจะเป็นบทที่เราสามารถปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัว My Shop ได้นั่นเองนะครับ คือถ้าหากว่าเราทำในเรื่องตรงส่วนนี้ผ่านแล้วปุ๊บ ก็จะสามารถใช้งานเรื่องของตัว My Shop ได้ ซึ่งเรื่องของ My Shop นะครับ จะอยู่กับทุกเมืองเลยนะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเป็นเมืองเริ่มต้นที่เป็น Central City แห่งนี้ ก็คือจะอยู่ที่ร้านตรงกลางทางด้านขวาอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ My Shop ที่เราสามารถมาทำการซื้อของขายหรือว่าจะขายของให้กับผู้เล่นคนอื่นก็ได้นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็มาคุย
いらっしゃい。
อ่ะแล้วเมื่อเข้ามานะครับ ตรงหัวข้อแรกสุดเนี่ยก็คือจะเป็นการค้นหาเรื่องกับไอเทมที่เราต้องการได้ว่าอาจต้องการจะหาไอเทมอะไร หมวดหมู่อะไรกันบ้าง ทั้งเรื่องของตัวอาวุธชุดเกราะเรื่องของ costume layer อะไรต่างๆนานาก็คือสามารถมาทำการค้นหาของได้ เราก็สามารถทำการ search ดูราคาอะไรก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ในหน้าแรกสุดเนี่ยก็จะมีการบอกของขายยอดนิยมอยู่ด้วยว่าอ่าในในช่วงเวลานี้ตอนนี้มีของขายอะไรบ้างที่แบบเป็นยอดนิยมเนี่ยก็คือสามารถมาทำการเช็คดูกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็หากว่าต้องการจะตั้งของขายล่ะ เราก็มาที่หัวข้อก่อนล่างสุดตรงนี้นะครับ ซึ่งทีนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ My Shop ของตัวเราเองว่าอ่าเราต้องการอ่านำไอเทมของเราเนี่ยมาทำการตั้งขายนะ ซึ่งการที่จะทำการตั้งของขายได้นะครับจำเป็นต้องมีสิทธิ์การใช้งานก่อนนะ ซึ่งสิทธิ์การใช้งานในที่นี้นะครับจะเป็นแบบอ่าพรีเมียมหรือว่าจะเป็นเรื่องของตัวบัตร My Shop ก็ได้ ซึ่งสำหรับวิธีแรกก็คือเป็นเรื่องของตัวบัตรพรีเมียมนะครับอ่ะออกมาก่อน
またね。
แล้วก็มาดูที่ในเรื่องของหน้าเมนูนะครับมาที่หัวข้อ Shop แล้วก็มาที่ เอ ซี เอส ดี Shop แล้วก็เลือกไปที่ เอ ซี Shop นะครับ ซึ่งมันก็จะมีไอเทมตัวนี้ขายอยู่ด้วย ก็คือจะเป็น Premium Set แบบ อา กี่วันก็ว่ากันไปนะครับ ก็คือจะมีทั้งแบบ สามสิบ วัน หกสิบ วัน แล้วก็ เก้าสิบ วันนะครับ ซึ่งสำหรับสิทธิ์การใช้งานพรีเมียมเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการใช้งาน My Shop อยู่ด้วย ก็คือการใช้งานในที่นี้นะครับ หมายความว่าเราสามารถเอาของมาทำการตั้งขายได้นะ แต่ว่าเรื่องของการไปซื้อกับคนอื่นเนี่ย ต่อให้ไม่มีสิทธิ์ตรงนี้ ก็คือยังสามารถใช้งานกันได้นะครับ ซึ่งวิธีแรกเนี่ย ก็คือจะเป็นการที่ให้เรามีสิทธิ์ในเรื่องของการใช้งานพรีเมียม ซึ่งอันเนี้ยจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย เอ ซี แบบ สามสิบ วันนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าหากว่าตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็จะประมาณสัก สามร้อยกว่าบาทเห็นจะได้ แต่ถ้าหากใครที่ไม่ได้มีงบเยอะเนี่ย ก็จะสามารถซื้อไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับ อ่ะเลื่อนลงมา มันก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็คือจะเป็น My Shop แบบ สามสิบ วันเลย ก็คืออันเนี้ยเป็นบัตรที่เราสามารถใช้งานสิทธิ์ในการตั้งของขายได้อย่างเดียวนะ คือก็คือจะไม่เหมือนกับการใช้งานพรีเมียมที่จะมีสิทธิ์หลายอย่างนะครับกันเนี่ยจะเป็นเฉพาะเรื่องกับการตั้งของขายอย่างเดียวแบบ สามสิบ วัน ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อย เอ ซี ราคาก็ประมาณสักอ่าสองร้อย นิดๆเห็นจะได้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นราคาที่ถูกลงมา แต่ว่าใช้งานได้เฉพาะเรื่องเกี่ยวกับตัว My Shop นะ แล้วก็ทีนี้นะครับ ถ้าหากใครที่แบบเป็นสายฟรีจริงๆ ไม่อยากจะมีการเสียเงินจริงๆเนี่ย ก็คือสามารถได้รับจากการทำตัว Mission Pass ได้นะครับมาดูที่หน้าเมนู Mission Pass อ่ะแล้วก็มาดูที่ตัว Mission Pass กันนะครับ ซึ่งสำหรับ Mission Pass เนี่ยใน tier ที่ ยี่สิบสี่ นะครับ มันจะมีเรื่องของแบบนี้อยู่ด้วย ก็คือจะเป็นบัตร My Shop นั่นเองนะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยเหมือนกับในร้าน เอ ซี เมื่อตะกี้นี้เลยนะ แต่เนี่ยจะเป็นแบบเวอร์ชั่น สาม วันนั่นเองนะครับ เมื่อตะกี้นี้จะเป็นแบบ สามสิบ วันนะ อันนี้ก็จะเป็นการที่เวลาน้อยลงมา แต่เราก็สามารถได้รับแบบฟรีๆได้ โดยการได้รับจากการที่ทำ Mission Pass ในแต่ละซีซั่นนั่นเองนะครับ แล้วก็ทีนี้นะครับ อีกคำถามหนึ่งที่จะมีคนมาถามกันบ่อยๆเนี่ย แล้วถ้าหากว่าเรามีการอย่างเช่นอ่ะตั้งของขายไปในตลาด แล้วปรากฏว่า My Shop ของเราเนี่ยหมดสิทธิ์การใช้งานไปแล้วปุ๊บ จะเกิดอะไรขึ้น เรื่องของตัวไอเทมที่เราตั้งเอาไว้นะครับ มันก็ยังมีการขายออกไปตามปกตินะอ่ะมาดูที่ร้านค้าหน่อยสิ อ่ะมาดูที่ตัวร้านค้านะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มีการตั้งของขายเอาไว้อย่างเช่นอ่ะตั้งขายเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะเงินเอาไว้ใช่ไหมซึ่งถ้าหากว่าสิทธิการใช้งานเรื่องไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเมียมหรือว่า My Shop หมดลงไปแล้วก็ตาม เรื่องของไอเทมพวกนี้นะครับ ก็ยังมีการขายต่อไปตามปกตินะ ซึ่งอันนี้มันจะไม่ใช่แบบว่าเอ้ยสิทธิ์หมดปุ๊บไอเทมเด้งปั๊บอันนั้นไม่ใช่นะครับ คือเนี่ยร้านค้าก็ยังมีการขายของให้ตามปกติเพียงแต่ว่าเราจะไม่สามารถทำการใส่ไอเทมเพิ่มเติมได้เฉยๆนะครับอ่านี่คือเรื่องกับสิทธิการใช้งาน My Shop ที่เป็นการตั้งของขายนะครับ แล้วก็ทีนี้เรื่องต่อมา ทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าเรื่องของตัวหน้าเมนูตัว shop เมนูตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีหัวข้อบางอย่างที่มันเป็นสีเทาแล้วก็จะไม่สามารถทำการกดใช้งานได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันเป็น option เสริมที่ต้องมีการปลดล็อกกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาชื่อ การค้นหาร้านจากของเพื่อน ค้นหาร้านจากอาทีมอาสมาชิกในทีมของเราเอง หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรดี การตั้งค่าโฆษณาร้านค้าของเราเอ่ยหรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเช็คชื่อของผู้เล่นที่มาทำการซื้อไอเทมจากเราเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับว่าต้องมีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัว Title หรือก็คือเป็นฉายานะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นฉายาอยู่ สอง ตัวก็คือจะเป็น My Shop Master กับ My Shop Buyer นั่นเองนะครับอ่ะแล้วก็มาดูที่หน้าเมนูตัว Title หน่อยสิ มาที่หัวข้อ Personal นะครับ แล้วก็เลือกไปที่หัวข้อตัวที่ สอง ที่เป็น Title หรือก็คือฉายา ซึ่งฉายาของตัวเกมนี้นะครับ ให้เข้าใจง่ายๆเลยนะ มันคือ Achievement ครับ คือมันคือรางวัลความสำเร็จที่มันจะมีเงื่อนไขให้เราทำอยู่ด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ตรงหัวข้อ Player อันแรกสุดเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นหัวข้ออื่นๆของตัว My Shop หรือ Personal Shop นะ ซึ่งมันจะมีอยู่ สอง ตัวนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คือจะเป็นการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับ ตัวฉายาที่จะมีชื่อว่า My Shop Buyer หรือในฝั่ง Super Global จะเรียกว่า Personal Shop Buyer นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็น My Shop Master หรือก็คือ Personal Shop Master นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเงื่อนไขที่ต้องมีการปลดล็อกก่อนที่จะสามารถใช้งานออปชันเสริมที่อยู่ในตัวตลาดเมื่อกี้นี้ได้นะครับอ่ะแล้วก็เริ่มจากเงื่อนไขแรกสำหรับเงื่อนไขตัวแรกนะครับที่เป็นการปลดล็อกตัวฉายา My Shop Buyer หรือ Personal Shop Buyer นั้นเงื่อนไขอันแรกก็คือจะให้เราทำการเล่นเกมนี้นะครับรวมกันแล้วให้ครบทั้งหมด สามร้อย ชั่วโมง อันที่สองจะให้ทำการซื้อของใน My Shop นะครับรวมกันทั้งหมดเป็น ห้าร้อย ครั้ง อันที่สามจะให้เสียเงินในการใช้งานซื้อของใน My Shop เนี่ยรวมกันทั้งหมดเป็น สิบ ล้าน N m e s e n t a นะครับ อันนี้จะเป็น สาม เงื่อนไขแรกที่ใช้ในการปลดล็อกตัว My Shop Buyer อันที่สองก็จะเป็นเงื่อนไขในการปลดล็อกตัว My Shop Master หรือ Personal Shop Master นะครับ อันแรกก็คือจะให้มีเวลาเล่นในเกมเนี่ยรวมกันทั้งหมดเป็น สามร้อย ชั่วโมงเหมือนกับเมื่อกี้นี้เลยนะครับ อันที่สองก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งของขายใน My Shop นะครับ ต้องมีการตั้งของขายไปใน My Shop เนี่ยรวมกันทั้งหมดเป็น หนึ่งพัน ชิ้น อันที่สามก็คือต้องมีการได้รับเงินจากการขายของเนี่ยรวมกันทั้งหมดเป็น ห้าสิบ ล้าน N m e s e n t a นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นเงื่อนไขในการปลดล็อกเรื่องกับใช้ทั้งสองตัว ซึ่งทีนี้นะครับมันจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงนะ อย่างแรกก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเวลาการเล่น ซึ่งเวลาการเล่น สามร้อย ชั่วโมงตรงนี้นะครับนับเฉพาะของฝั่ง New Genesis เท่านั้นนะ คือถามว่าใครที่ไปเล่นของฝั่ง pso ทู เนี่ย ตรงนี้มันจะไม่นับได้กับเวลาในการเล่นของตัวเกมนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะเป็นการซื้อแล้วก็เป็นการขายในเรื่องของตัวไอเทมนะครับ ซึ่งสำหรับเงื่อนไขอันแรกที่เป็น My Shop Buyer ก็คือเป็นการซื้อนะครับ ซึ่งการที่เราไปซื้อเนี่ยมันนับเป็นจำนวนครั้งนะครับ ไม่นับแบบเป็นจำนวนชิ้นนะ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราไปซื้ออย่างเช่นไอเทมแบบเป็นประมาณร้อยชิ้นเลย ซึ่งเราซื้อหนึ่งร้อยชิ้นในครั้งเดียวเนี่ย มันนับเป็นหนึ่งครั้งนะ แต่ถ้าหากว่าเป็นเงื่อนไขของตัว My Shop Master ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นการนับการขายต่อชิ้นนะครับ คือถ้าหากว่าตั้งขายไปร้อยชิ้น มีคนซื้อไปร้อยชิ้นเนี่ย ก็คือจะนับเป็นหนึ่งร้อยชิ้นเหมือนกัน ซึ่งอันนี้ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึงตรงที่ว่าเรื่องของการขายเนี่ยนับเป็นชิ้น เรื่องของการที่เราไปซื้อเนี่ยนับเป็นจำนวนครั้งนะครับ แล้วก็เรื่องของเงินก็เป็นแบบว่าค่อยๆทำการสะสมลงกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดเสียเงินไป สิบ ล้านกับได้รับเงินมารวมกันทั้งหมดเป็น ห้าสิบ ล้าน N เมเซนต้านะครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่ My Shop อีกรอบนึง โอเค กลับมาดูที่ร้านค้ากันอีกรอบนึงนะครับ ซึ่งสำหรับเงื่อนไขที่เป็นการปลดล็อกเมื่อตะกี้นี้นะครับ มันจะมีการปลดล็อกแยกกันไปตามแต่ละส่วนนะ ก็เริ่มจากตัว My Shop Buyer หรือก็คือเงื่อนไขในการซื้อก่อนนะครับ ถ้าหากว่าเราสามารถทำสำเร็จได้ ก็จะมีการปลดล็อกที่ สาม หัวข้อนี้นะครับ ก็คือจะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการอา search หาเรื่องกับร้านค้าของผู้เล่นคนอื่นได้โดยการ search ชื่อของผู้เล่นคนนั้นเนี่ยไปหากันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีทั้งเรื่องกับการเปิดร้านค้าที่อยู่ใน list อา friend ก็คือ list เพื่อนของเรา แล้วก็จะมีการหาร้านค้าที่เป็นของสมาชิกในทีมของเรากันได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเป็น สาม อย่างที่จะปลดล็อกจากการที่เราสามารถปลดล็อกตัว My Shop My Buyer ได้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็น My Shop Master ซึ่ง My Shop Master นะครับก็จะมีการปลดล็อกตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นเรื่องกับการตั้งค่าโฆษณาร้านค้าของเราได้นะครับ ว่าอาจจะให้มีการเขียนโฆษณายังไง หรือว่าทำการใส่เรื่องของ Symbol Art เข้าไปเนี่ยก็คือจะสามารถทำการปลดล็อกจากการที่อาทำตัว My Shop Master ได้ แล้วก็รวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับร้านค้าของเราเนี่ยจะเป็นเป้าหมายในการค้นหาของผู้เล่นคนอื่นด้วยนะครับ คือการที่เราทำการค้นหาร้านค้าของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมีการปลดล็อกกันด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกทีนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องกับการแสดงโฆษณาหรือไม่ก็จะเป็นการที่สามารถเช็คเรื่องกับชื่อของผู้เล่นที่มาทำการซื้อไอเทมของเราได้นะครับ คือการที่เราสามารถตั้งของขายได้เนี่ยความเป็นจริงแล้วจะสามารถทำการเช็คได้นะครับว่าคนที่มาซื้อเนี่ยเขาเป็นใครยังไงกันแน่ ซึ่งอันนี้นะครับจะต้องมีการปลดล็อกฉายาทั้ง สอง ตัวเลยนะ คือการปลดล็อกทั้งตัว My Shop R Buyer และ My Shop Master ต้องมีการปลดล็อกทั้งคู่เลยจึงสามารถใช้งานตรงส่วนสุดท้ายได้นั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมขอเช็คเรื่องกับฉายาของตัวเองหน่อยซิมาที่หน้าเมนูฉายา อ่ะตอนนี้ก็จะขอเริ่มจากปลดล็อกตัว My Shop Buyer ก่อนกันละกันนะ ซึ่งอันนี้นะครับผมก็มีการเล่นจนครบแล้ว มีการเสียเงินไปจนครบทั้งหมด สิบ ล้านแล้ว แต่ว่าเรื่องของจำนวนครั้งในการซื้อเนี่ยยังไม่ครบนะ ตอนนี้ทำไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ ยังขาดอยู่ สามร้อยเจ็ดสิบหก ใช่ไหมซึ่งในที่นี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาซื้อไอเทมที่แบบราคาถูกๆกันสักชิ้นหนึ่งกันละกันเนอะ อย่างเช่นเอาไปอะไรดี ซึ่งในที่นี้นะครับหลายๆคนก็อาจจะคิดกันว่าเราจะซื้อเป็นตัว Enginder ก็ได้ใช่ไหมไหนดูซิ Enginder นะครับไหนดูซิตอนนี้ Enginder ก็แน่นอนนะครับว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่จะมีราคาขายเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพัน N เมเซนต้านะครับแต่ถ้าเป็นผมแนะนำนะ ผมแนะนำว่าอย่าซื้อไอเทมตัวนี้เลยครับ คือไอเทมตัวนี้เป็นไอเทมที่หาได้ไม่ยากอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อมาก็ไม่รู้จะใช้ทำอะไรกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยแนะนำว่าถ้าจะซื้อเนี่ยก็ไปซื้ออย่างอื่นกันดีกว่าอย่างเช่น พวกอะไรนะอ่า power shoot tech นะครับ หรือก็คือเป็น might precision หรือก็เป็นตัว tech นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นของขายที่อ่าราคาก็ประมาณ หนึ่งพัน ใช่ไหมถ้าเป็นแบบขั้นแรกสุดเลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้จะเป็น power หรือก็คือไม้แบบขั้นที่หนึ่งนะ จะเห็นว่าจะมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าหากใครที่คิดต้องการจะปลดล็อกเรื่องของเงื่อนไขตัวนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ซื้อพวกแบบ Augment จะดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็น Augment ที่เราก็สามารถเอาไปใช้แบบแลกเป็นแบบขั้นสูงๆต่อได้ เอาไปทำการอัปเกรดกันต่อได้ ยังดีกว่าไปซื้อเรื่องเกี่ยวกับตัว Enginder ที่มันก็มี drop กันอยู่เกลื่อนกันอยู่แล้วนะครับอ่ะซึ่งอันนี้เดี๋ยวต้องซื้อกี่ชิ้นนะ ต้องซื้ออ่าเกือบเกือบจะสามร้อยเอ้ยเกือบเกือบจะสี่ร้อยชิ้นเลยใช่ไหม <laughs> โอเค ซึ่งการซื้อตรงนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่ามันนับเป็นจำนวนครั้งนะ คือถ้าหากว่าเราซื้อตูมเดียวห้าร้อยชิ้นเลยเนี่ย มันก็นับเป็นหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการกดซื้อหนึ่งชิ้นนะครับ กดซื้อหนึ่งชิ้น แล้วก็ทำการกดตกลง แล้วก็ทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดห้าร้อยครั้งนะครับ
ありがとう。
ありがとう。
เย้ ในที่สุดก็ทำการปลดล็อกตัวฉายาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จะเห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีการเด้งเรื่องกับข้อความแจ้งเตือนว่าอ่าตอนนี้มีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับตัว My Shop มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแล้วก็ออกมาหน่อยซิ
またね。
แล้วก็มาดูที่ตัวฉายานะครับ ฉายาอ่ะตอนนี้จะเห็นว่าเรื่องกับตัว My Shop Buyer หรือก็คือ Personal Shop Buyer นะครับ ก็หายไปแล้วนะ ก็คือมันจะอยู่ที่เรียกกับรางวัลความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ทำการซื้อเรียกกับไอเทมใน My Shop เนี่ยลงกันทั้งหมดเป็น ห้าร้อย ครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูที่ตัว My Shop หน่อยซิอ่ะทีนี้นะครับเราจะเห็นว่าคำสั่งที่เมื่อกี้เนี่ยยังเป็นสีเทาอยู่เลย ตอนนี้ก็คือสามารถทำการกดใช้งานกันได้เลยนะครับ คือมันจะเป็นหัวข้อที่เราสามารถทำการใส่เรื่องกับชื่อของผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเข้าไปในร้านค้าตรงนี้เพื่อทำการ search หากันได้นะครับ อย่างเช่นถ้าหากว่าเราเขียนไปเล่นๆล่ะ มันจะเจอไหมเนี่ยอ่าฮาฮานี่เหรออ่ะเขียนงี้ไปอ่ะไม่เจอ <laughs> คือนี้มันต้องมีการ search เรื่องกับตัวชื่อ player ไอ ดี name หรือมันก็จะเป็นชื่อของ character นะครับที่จะสามารถทำการ search หาได้ แล้วก็ตัวหัวข้อที่เป็นการ search เรื่องกับตัวร้านค้าของเพื่อนเนี่ย มันก็จะมีการ list ขึ้นมานะครับว่าอ่ะตอนนี้ในบรรดา list เพื่อนของเราเนี่ยมีใครที่ขายของในตลาดกันอยู่บ้าง แล้วก็มีไอเทมกี่ชิ้นเนี่ยเราก็สามารถทำการเข้าไปดูได้นะครับว่าตอนนี้เพื่อนมีการตั้งของขายอะไรยังไงกันบ้างนั่นเอง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องกับตัว team member ก็คือสมาชิกในทีมเนี่ยมีการตั้งของขายอะไรบ้างก็คือสามารถทำการเข้าไปเช็คได้นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นอ่าเรื่องกับ option เสริมที่ปลดล็อกจากการทำตัว My Shop Buyer หรือ Personal Shop Buyer นั่นเองนะครับ แล้วก็ทีนี้อีกหนึ่งตัวไหนดูซิอีกหนึ่งตัว อีกอันนึงนะครับก็คือต้องมีการตั้งของขายใน My Shop เนี่ยแล้วก็มีการถูกซื้อไปให้ครบทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นด้วยกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ขาดไป หนึ่งร้อยแปด ชิ้นงั้นเหรอ ขาดอีก หนึ่งร้อยแปด ชิ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ไปนั่งคิดมาแล้วว่าจะขายอะไรดีที่มันแบบเร็วๆพอที่จะสามารถทำการทำคลิปได้นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำการขายตัวไอเทมชิ้นนี้ก็แล้วกันนะครับ มันก็คือตัว B Trigger นะครับ ก็คือจะเป็น B Trigger Common Purple หรือไม่ก็จะเป็นแบบ Yellow นะ ซึ่งถามว่าเป็นแบบสีม่วงเนี่ย ตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เหรอ ประมาณ หมื่น จนถึง เก้าพัน เห็นจะได้นะครับ งั้นก็เดี๋ยวขายเป็นตัว B Trigger สีม่วงกันละกันเนอะอ่ะแล้วก็มาที่ตัว My Shop เลือกหัวข้อก่อนล่างสุด แล้วก็เลือกหัวข้อแรกสุดเพื่อเป็นการตั้งของขายนะครับ อย่างที่บอกไปว่าการตั้งของขายเนี่ยต้องมีสิทธิ์การใช้งาน My Shop ก่อนนะ แล้วก็ถ้าว่าเราตั้งขายไปแล้วปุ๊บ ต่อให้สิทธิ์หมดไปเนี่ยไอเทมก็จะมียังมีการขายกันต่อไปตามปกตินะครับอ่ะแล้วก็ทำการตั้งเรื่องเกี่ยวกับตัวไอเทมเมื่อตะกี้นี้อ่าตัว B Trigger นะครับ เลื่อนลงมา B Trigger Common Purple ตั้งไป หนึ่งร้อยแปด ชิ้นอ่ะซึ่งอันนี้เดี๋ยวขอตั้งแบบให้ราคาถูกกว่าตลาดกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับตั้ง เก้าพัน ใช่ไหมได้ เจ็ดพัน <laughs> ตั้งแค่ เจ็ดพัน พอครับ เจ็ดพัน ขายไปหนึ่งร้อยแปด ชิ้นงั้นเหรอ คิดว่าน่าจะมีคนมาซื้อในเร็วๆนี้ละมึงอ่ะลองดูกันละกันนะครับต่อการตั้งของขายไปหนึ่งร้อยแปดชิ้นอ่ะจากนั้นก็คือรอครับรออย่างเดียวเลยนะเพราะตอนเนี้ยผมต้องทำให้อ่ารอจนกว่าจะมีคนมาซื้อแล้วก็เมื่อซื้อครบอีกหนึ่งร้อยแปดชิ้นปุ๊บก็จะเด้งเป็น หนึ่งพัน ชิ้นก็จะสามารถปลดล็อกเรื่องกับตัว My Shop Master นะครับครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนว่ามีการผ่านตัวฉายาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไหนดูซิตอนนี้ตัวเงื่อนไขที่เป็นการปลดล็อกตัว My Shop Master ก็ทำการปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือตอนนี้มีการขายของไปจนครบ หนึ่งพัน ชิ้นกันแล้วนะอ่ะทีนี้เราก็กลับมาที่ My Shop นะครับ แล้วก็ไปดูที่ตัวร้านค้าของเรานะครับจะเห็นว่าตอนนี้ตัวข้อที่สี่ที่เป็นการตั้งเรื่องกับโฆษณาเนี่ยก็มีการปลดล็อกออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคือเราจะสามารถทำการใส่คอมเมนต์ร้านค้าของเราก็ได้ว่าอาจยินดีต้อนรับนะมีการขายของอะไรยังไงกันบ้างหรือว่าจะนำเรื่องกับตัว symbol art หรือไม่ก็จะเป็นตัวสแตมป์เนี่ยมาทำการอาตั้งเป็นโปสเตอร์หน้าร้านของเรากันได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับหรือไม่ก็แต่อย่างนี้ไปก็ได้นะแล้วก็ทีนี้นะครับเราเราจะได้มีการปลดล็อกเรื่องเกี่ยวกับฉายาที่เป็นทั้งสองตัวเลยใช่ไหมก็คือเป็น My Shop Buyer กับ My Shop Master นะครับจะทำให้เราสามารถเช็คเรื่องเกี่ยวกับชื่อของผู้เล่นที่มาทำการซื้อไอเทมกับเราได้แล้วนะครับแต่ว่ามันจะเป็นการแสดงเฉพาะกับคนที่มีการปลดล็อกเหมือนกันนะคือตอนนี้จะเห็นว่าจะไปเห็นมีชื่อที่มาทำการซื้อกับผมเนี่ยอยู่หนึ่งคนด้วยก็คือจะเป็นคนที่มีการปลดล็อกเรื่องกับฉายาพวกเนี่ยเหมือนกันนั่นเองนะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นคนที่ยังไม่มีการปลดล็อกเนี่ยจะเห็นว่าจะยังไม่สามารถทำการ search ชื่อได้นะครับคือเนี่ยมันจะเป็นการเช็คอาแสดงรายชื่อที่เป็นเฉพาะกับคนที่มีการปลดล็อกเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่านี่คือเรื่องเกี่ยวกับการปลดล็อกเรื่องกับตัวฉายาแล้วก็ออปชั่นเสริมที่เป็นของตัวร้านค้า My Shop หรือ Personal Shop นั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นรายละเอียดของตัวร้านค้า My Shop หรือ Personal Shop ที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับการปลดล็อกเอ่ยการตั้งของขายเอ่ยแล้วก็การปลดล็อกออปชั่นเสริมอื่นๆที่มาจากตัว Title หรือก็คือตัวฉายานั่นเองนะครับก็จะมีทั้ง My Shop Buyer แล้วก็ My Shop Master นั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีการปลดล็อกทั้งเรื่องเกี่ยวกับการค้นหาร้านค้าการที่เราสามารถทำการแสดงเรื่องกับโฆษณากันได้แล้วก็จะมีเรื่องของการส่ง Good Job นะครับซึ่งการส่ง Good Job ที่ว่าเนี่ยก็คือหลังจากที่เรามีการซื้อของของผู้เล่นคนอื่นไปแล้วจะมีตัวเลือกให้เราสามารถทำการส่ง Good Job หรือก็คือกดไลค์เนี่ยให้กับร้านค้าของผู้เล่นคนนั้นได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะรวมไปถึงเรื่องกับการปลดล็อกทั้งคู่ที่จะสามารถเช็คเรื่องกับอาชื่อของผู้เล่นที่มาทำการซื้อไอเทมกับเรากันได้ด้วยแต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการปลดล็อกมาด้วยเช่นกันนะครับอ่านี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน